วันนี้เรามาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้าน อิคอนเนเจอร์ พระราม2ครับหน้างานหลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างให้ต่อเติมรอบบ้านนะครับแต่ก็มีบางส่วนที่ไม่ใช่ของเราแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับถ้าใครอยากต่อเติมอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุยกันเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครพร้อมแล้วเข้าไปดูในคลิปกัน Let's go มาครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าหน้างานหลังนี้ต่อเติมอะไรไปบ้างแต่อันดับแรกนะครับอยากให้ดูรูปแบบรูปร่างหน้าตาของบ้านก่อนที่จะต่อเติมว่าเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างบ้านหลังนี้นะขออนุญาตด้วยนะครับก็คือหน้างานหลังนี้ครับเป็นบ้านเดิมๆเลยนะครับที่แบบว่าไม่ได้ต่อเติมอะไรเลยจะเป็นรูปแบบหน้าตาแบบนี้เห็นไหมจะเป็นที่จอดรถขึ้นไปตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นสีเขียวโล่งๆเลยไม่มีงานหลังคาไม่มีอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าหน้างานหลังที่เรามาต่อเติมเนี่ยครับคอนเซปต์เราเลยก็คือลูกค้าครับอยากจะย้ายที่จอดรถตรงนี้ครับไปไว้ด้านข้างแทนเพื่อที่จะให้จอดรถได้ง่ายเพราะตรงนี้พื้นมันก็ระดับสูงถูกไหมมันก็แบบว่าจอดรถอาจจะลำบากเขาก็เลยทำตรงนี้ให้เป็นเรื่องของงานห้องไปเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ให้สอยภายในตัวบ้านออกมาแล้วก็พื้นที่บริเวณข้างบ้านตรงนั้นที่เหลือเขาก็จะทำเป็นโรงจอดรถขึ้นมาใหม่เพราะว่ามันจะขึ้นจอดรถได้ง่ายกว่าอะไรประมาณนี้ส่องไปนะครับเป็นบ้านหลังนี้นี่เองนะครับสีขาวล้วนเลยนะครับตอนนี้ที่เราต่อเติมเสร็จอะไรเงี้ยเขาก็ให้เรามาทาสีใหม่ทั้งหมดจริงๆแล้วประตูรั้วจะอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวผมพาเดินไปดู เห็นไหมจริงๆแล้วตรงนี้จะเป็นที่จอดรถที่ขึ้นไปสูงๆแบบที่ผมบอกเมื่อกี้แต่ทีเนี้ยคือด้วยความที่ว่าพื้นมันสูงมากๆมันก็จอดรถลำบากถูกไหมลูกค้าก็เลยปรับเปลี่ยนนะครับให้เรื่องของที่จอดรถตรงนี้กลายเป็นห้องไปตรงนี้ก็คือเราเกาะผนังใหม่หมดเลยนะแล้วก็ใส่พวกหน้าต่างอะไรประมาณนี้แต่ว่ารายละเอียดน่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูอาทิตย์หน้านะครับเพราะว่าตอนนี้งานยังไม่เสร็จ 100% ก็พื้นที่ยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ก็ยังไม่ถ่ายดีกว่าถ่ายเป็นคอนเซปต์คร่าวๆไปก่อนว่าหน้างานนี้เป็นแบบไหนแล้วกันนะครับเห็นไหมตรงนี้ที่ผมบอกนะมันจะเป็นที่จอดรถขึ้นไปแต่ลูกค้าขอเปลี่ยนไปไว้ฝั่งนู้นแทนตรงนี้นะครับเราก็เลยทำการทำรั้วเต็มเลยนะครับแล้วก็ก่อผนังกั้นห้องนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ใช้ส่วนเดียวกับตัวบ้านออกมาอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวพาไปดูโรงจอดรถกันว่าเป็นแบบไหนเห็นไหมตรงนี้นะครับเป็นผนังตรงนี้ครับเป็นรั้วนะครับที่เราทำใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสารั้วอะไรต่างๆนี่ก็คือหล่อใหม่นะครับแล้วก็มาเป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นประตูรั้วที่ย้ายจากฝั่งนู้นมาไว้ฝั่งนี้แทนเห็นไหมครับพื้นที่เรื่องของการใช้งานต่างๆมันสามารถคุยกันได้หมดเลยเพราะบางทีรูปลักษณ์หน้าตาบ้านที่เราซื้อตั้งแต่ทีแรกเนี่ยบางทีเราใช้ไปใช้มาเราจะเริ่มมองเห็นแล้วว่าเราจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงเพื่อที่จะให้เข้ากับการใช้งานของเราได้อะไรประมาณนี้เห็นไหมเขาก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นพื้นที่โรงจอดรถ ตรงนี้พวกงานพื้นต่างๆพื้นโรงจอดรถแล้วก็พื้นยาวไปนู่นเลยนะครับเราได้รับการว่าจ้างมาลงเสาเข็มใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็งาน footing งานคานงานปรับพื้นเทพื้นเนี่ยเราเทใหม่ทั้งหมดเลยแต่ที่ผมบอกไปต้นคลิปก็คือจะมีงานหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่งานเราก็คือเรื่องของหลังคาตัวนี้ครับมันไม่จำเป็นเลยครับว่าถ้าคุณต่อเติมกับบริษัทเรานะครับคุณจะต้องต่อเติมทุกอย่างอะไรประมาณนี้เราสามารถทำเป็นงานเป็นบางส่วนอย่างนี้ได้ก็โคกับช่างคนอื่นอะไรประมาณนี้ก็ไม่มีปัญหาครับแล้วก็เรื่องของการรับประกันอะไรส่วนต่างๆก็มาคุยกันอีกทีนึงนะครับเพราะยังไงก็ต้องบอกกันตามตรง 100% ถูกไหมว่างานที่เราไม่ได้ต่อเติมบางทีส่วนไหนบางส่วนเราก็รับประกันไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยครับคุยกันได้มีปัญหาอยู่แล้วครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ พื้นที่โรงจอดรถเนี่ยเห็นไหมคุณดูสภาพดีเห็นไหมว่าถ้าคุณยังจอดรถบนพื้นที่ตรงนั้นเหมือนเดิมอ่ะแต่อย่างรถลูกค้าเนี่ยก็เป็นรถซีวิกธรรมดายังไงเวลาขึ้นเนี่ยมันติดแน่ๆติดใต้ท้องใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบโรงจอดรถอะให้มาเป็นแบบนี้แทนนะครับก็สามารถขึ้นได้แต่คุณก็ยังเห็นอีกใช่ไหมว่าทำไมตรงเนี้ยมันยังเป็นพื้นที่แบบนี้เขาจะจอดรถยังไงตรงนี้ผมบอกก่อนนะว่าทางโครงการอ่ะจะมีการปรับพื้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับเทระดับพื้นขึ้นมาหลังจากนั้นอ่ะเราค่อยมาทำเรื่องของระดับ slope อะลงไปรับอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับตรงนี้คือเป็น concept คร่าวๆของหน้างานหลังนี้เลยนะครับแล้วก็โรงจอดรถเนี่ยไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับก็เป็นแค่งานพื้นครับที่เราลงเป็นเสาเข็ม micropile ครับแล้วก็มี footing แล้วก็มีคานเหมือนเดิมแล้วก็ปรับพื้นเทพื้นวางเหล็กพื้นนะครับยาวไปนู่นเลยนะครับก็เนี่ยครับก็เป็นส่วนที่เราต่อเติมส่วนงานหลังคาต่างๆเนี่ยลูกค้าเขาก็จ้างบริษัทที่ เขาแบบว่าได้ราคาถูกกว่าเราเอาอย่างนี้ดีกว่าพูดตรงๆเลยได้ราคาถูกกว่าเรามาทำอะไรประมาณนี้ครับเราก็ไม่ซีเรียสก็แล้วแต่ว่าสะดวกแบบไหนอยากใช้แบบไหนก็สามารถคุยกันได้นะครับพื้นที่โรงจอดรถก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็พื้นตรงนี้เห็นไหมพื้นตรงนี้จริงๆอ่ะมันจะเป็นพื้นที่เป็นขนาดเดียวกันกับไอตัวพื้นหญ้าเมื่อกี้ที่ผมให้ดูตรงพื้นที่โล่งๆนั้นอ่ะตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เรานะครับปรับพื้นเทพื้นขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยเพื่อที่จะให้มันรับกับรูปแบบที่ออกมาจากตัวบ้านเห็นไหมถ้าคุณออกมาจากตัวบ้านตรงนี้จริงๆอ่ะประตูบ้านอยู่นี้ผมให้ดู นี่จริงๆประตูบ้านเดิมอยู่ตรงนี้ ประตูบ้านเดิมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ทำการก่อกั้นห้องขึ้นมาแล้วก็จะได้รูปแบบประมาณนี้ออกมาเลยเดี๋ยวผมพาไปดูพื้นที่ที่เป็นโรงจอดรถเก่านะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมถ้าส่องเข้าไปเนี่ยจะเป็นพื้นที่เดียวกันกับไอตัวที่มันอยู่ใต้ชายคานั้นที่รถจะต้องขึ้นมาทางนี้แล้วขึ้นมาจอดตรงไหมตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนนะครับเป็นห้องอเนกประสงค์ไปเรื่องของเสาเนี้ยนะครับเนี่ยตัวเดิมของตัวบ้านเลยเห็นไหมเป็นเสาเดิมตัวบ้านแล้วก็ก่อผนังเนี้ยยาวมาเลย ยาวมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็ก่อปิดไปอีกทีนึงฝั่งนู้นเพื่อที่จะให้ได้ห้องนะครับห้องอเนกประสงค์มาใช้งานอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าคุณดูตามรูปภาพหน้างานแล้วอะมันแน่นอนครับว่า เรื่องของพื้นที่จอดรถอะถ้ามันสูงไปบางทีมันก็แบบจอดลำบากถูกไหมแต่ด้วยความที่ว่าเป็นพระราม2ผมคิดว่าน่าจะมีเรื่องของน้ำท่วมแหละมันเลยต้องออกแบบบ้านมาเป็นแบบนี้พออนาคตมันพัฒนาปรับเปลี่ยนเงี้ยเรื่องของน้ำท่วมก็อาจจะไม่มีแล้วนะครับก็เราก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบโรงจอดรถให้เป็นแบบนู้นก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวพาเดินดูเห็นไหมดีเหมือนกันนะถ้าแบบว่าเราปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวบ้านอะเพื่อที่จะให้ได้ห้องเพื่อการใช้งานนะครับ นี่เดี๋ยวพาดูหน่อยหนึ่งดีกว่าแต่งานยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวพาดูก่อน นี่เลยนะครับเห็นไหมนี่คือเป็นตัวบ้านเดิมนะครับเขาว่าก่อผนังมาใหม่อีกทีนึงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โรงจอดรถที่ผมบอกนี่แหละเห็นไหม สามารถเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องหนึ่งได้เลยเห็นไหมก็ใหญ่มากๆแล้วก็ใช้งานได้คุณสามารถเดินออกจากตัวบ้านมาครับแล้วก็ใช้งานได้ตามปกติเลยครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งไอเดียหนึ่งคอนเซปต์นะที่อยากมาแนะนำในวันนี้ครับส่วนเรื่องรายละเอียดความสวยงามต่างๆอ่ะคงต้องเป็นอาทิตย์หน้านะครับเพราะว่าทีนี้นะครับผมบอกเลยว่างานเสร็จไม่ทันเพราะว่าเรื่องของบานกระจกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาบางตัวเนี่ยบางบานเห็นไหมอันนี้เป็นบานตลาดทั่วไปตามปกติที่เขาใช้กันส่วนตรงนี้เป็นบานยูโรซึ่งมีขนาดแพงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยครับก็ต้องให้เวลากับการทำงานหน่อยนึงอะไรประมาณนี้เพราะว่างานกระจกก็เป็นงานละเอียดนะครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูภาพรวมทั้งหมดก่อนอีกทีนึงตากล้องออกมาโอเค โอเคครับรูปแบบหน้างานหลังนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับก็อยากจะบอกก็คือคอนเซปต์งานคร่าวๆเลยครับเปลี่ยนหรือย้ายพื้นที่โรงจอดรถนะครับจากฝั่งหนึ่งมาเป็นอีกฝั่งหนึ่งเรื่องของรั้วเนี่ยก็ย้ายรั้วทำรั้วใหม่ครับเพื่อที่จะให้มันรับกับพื้นที่โรงจอดรถตรงนี้ทั้งหมดนี้นะครับก็อยากจะมาเสนอไอเดียแล้วกันสำหรับบ้านใครนะครับที่เป็นหน้างานประมาณนี้นะครับอยากปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่หรือใครมีตรงไหนที่อยากสอบถามอยากได้คำปรึกษาอะไรประมาณนี้ก็สามารถติดต่อมาในเพจได้นะครับเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่างานต่อเติมมันสามารถ adapt เปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วแต่ว่าบางหน้างานก็ต้องยอมรับว่าหน้างานมันมีพื้นที่ที่จำกัดหรือมีพื้นที่ที่ไม่เหมือนกันก็ไม่สามารถทำได้เหมือนหน้างานหลังนี้นะครับแต่ถ้าใครนะครับอยู่หมู่บ้านนี้เลยนะครับและเห็นคลิปนี้นะครับก็สามารถจ้างเราไปต่อเติมมาได้เลยประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาปิดคลิปกัน let's go สำหรับคลิปวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับหลักๆเลยนะครับมาอธิบายคอนเซปต์คร่าวๆเลยว่าถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนโรงจอดรถเนี่ยจากฝั่งซ้ายมาย้ายไปฝั่งขวาเพื่อที่จะให้ได้พื้นที่จอดรถที่เหมาะสมเนี่ยต้องทำยังไงมีคอนเซปต์ยังไงและทำออกมาแล้วเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับหลังนี้ครับเป็นตัวอย่างที่ดีได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ครับที่บริษัท DMT Construction and Building ครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศการห้องขยายห้องครับหรืองานหลังคางานอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมทำได้หมดเลยขอให้คุณบอกเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนะครับรายละเอียดเนี่ยสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทุกแพลตฟอร์มจะมีรูปภาพหน้างานต่างๆของเรานะครับทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จเผื่อหน้างานนะครับตรงกับหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ let's go.